10เท่าไหร่นะคะ
นะ
ตอนนี้เป็นจะมาน้องใหม่จะมาอีกคนหนึ่งก็จะเป็น12คนพอดีค่ะทั้งลูกจ้างทั้งอะไร
เออ
ข้าราชการเยอะขึ้นครับ
นะคะ
เนี่ย
รวมทั้งลูกจ้างค่ะอาจารย์
เจ้าหน้าที่คนนี้หน้าตาดีนะ
เอาไว้โชว์
เภสัชค่ะเภสัช
ตัวเองจะได้ค่ะอาจารย์
เออ
เอาไว้ดูจะได้มีแรงกระตุ้นลดน้ำ
เออ
อาจารย์ฝั่งนี้ห้องแลบครับอาจารย์
หนักค่ะ อาจารย์ก็ห้องแลบ
เออมา
ห้องแลบทางการแพทย์ครับ
อันนี้เป็นห้องแลบค่ะอาจารย์
เออ
ในมาตรฐานตามเป็นมาตรฐานค่ะตรงนี้ แล้วต่อเราเครื่องปั่นปกติ
อันนี้ก็คือแลบมันต้องมีการ
เอาได้เบา
calibrate
พอ
ต้องให้เทคนิคการแพทย์คือมาใส่
แมนค่ะใช่ แล้ว
มาทุกปีค่ะเราส่ง
ค่ะ รอค่ะอาจารย์ครับ
ทุกปี ค่ะ
แลบบางอย่างเราก็ส่งโรงพยาบาลค่ะ อันนี้เป็นห้องทำงานเจ้าหน้าที่
ต่อ นะ อันนี้เป็นห้องเจ้าหน้าเหรอ
ครับขึ้นแล้ว ครับ
นะ
ที่เจ้าที่ก็จะมา
เข้าด้านไหนล่ะ
เดี๋ยว
มาด้านนี้
อาจจะมี
โอเค นะแล้วผอ.รพ.สต.นั่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนี้กับทีมบริหาร
เอาแล้วเวลาเขาพูดพื้นผอ.รพ.สต.เราจะ
ได้ยินค่ะดูจากกล้องค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อันนี้เตรียมเด็กจะอบรมพรุ่งนี้ค่ะอาจารย์ออกหมู่บ้านอันนี้เป็นห้องยาค่ะ
โอเค โอเคอันนี้มีสต็อกอยู่
อันนี้เป็นห้องยามีสต็อกค่ะ
โอเคครับ
มีระบบ
ก็
การเรียบร้อยค่ะ
ใช่เนาะตู้เย็นมีอุณหภูมิ
ยาห้องยา มีอุณหภูมิ
เรียบร้อยนะ
ค่ะบันทึกอุณหภูมิค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคโอ้
ตรงนี้เป็น
ดีมาก
อันนี้เป็นห้องฟันค่ะห้องทันตะค่ะอาจารย์
เนี่ยเอาพี่ทงมาพี่ธง
ห้องฟันห้องทันตะค่ะ
เนี่ย
ต้องกั้นห้องเจ้าหน้าที่กับห้องปฏิบัติงานออกจากกันนะครับ
ได้มันเป็นเนี่ย
กำลังประชุม
จริงๆเนี่ยคือหนึ่ง
มันก็เลยกั้นค่ะ
unit หนึ่งแอร์หนึ่งอ่างหนึ่งเครื่อง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง unit หนึ่งแอร์หนึ่งอ่างมันต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเอาแบบถูกต้องมันต้องเป็นแบบนี้
ไม่ให้มันเชื้อแพร่กระจายระหว่างคนที่ทำงานนะคะอาจารย์ก็เลยต้องกั้นห้องให้มันแยก
น้องสาวหมอเป็นทันตแพทย์ สมัยโบราณแต่ก็ทุบไม่ได้
แถวนี้เลยก็เลยจัดการกั้นห้องเลยค่ะก็เลยแยกเป็นสัดส่วน
ทุบไม่ได้ ได้ สุดท้ายเป็นวัณโรคนะปรากฏว่าน้องสาวหมอหู
อะไร อาจารย์เด็กเวลาให้
ได้นะ
ห้องนี้ใช้บูรณาการห้องเดียวกันนะคะอาจารย์ตรงนี้ร่วมกันเลย
อัน
วัคซีนก็ตรงนี้
จริงๆเนี่ยขอไฟที่เป็นติดหน้าต่างเนี่ย
อ๋อ
พอดีของนามนที่เมื่อประเมินก็ขออยู่ค่ะก็
น้องคนนี้ทำนะคะ
ใช่
นี่ค่ะน้องคนนี้เป็นคนออกแบบค่ะ
เลยเพื่อนขอ
ใช่
น้อง
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทันตะเป็นคนออกแบบนะคะอาจารย์
นะ
เรา search ดูว่าเออมีอะไรบ้างแล้วน้องก็จะออกแบบ
น้องว่าจะเอาอะไรบ้างนะ
เสร็จแล้วก็เอาไปดูแล้วว่ามันจะปรับเป็นของทั้งจังหวัดได้ยังไง
ค่ะ
เข้าใจเนาะ
อืม
นะอันเนี้ยเอาไปดูหมอว่าอันเนี้ยดี คือ มันสามารถที่จะเอาไปย่อขยายใส่ห้องต่างๆได้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตามขนาดของหน้าต่างเนาะ
อ่า
เห็นนี้อยู่หน้าห้อง
ตามขนาดของบล็อก
แต่คือจังของ
ค่ะตลาดวิทยาที่อันนี้เป็นนางนะ
ได้ครับ
เข้าห้อง ความรู้อย่างนี้เลยค่ะ
นะเรียกทุกคนมาดูบอกว่าจะได้เข้าใจว่าเวลาใช้พื้นที่กระจกให้มันเป็นประโยชน์มันก็จะได้ประโยชน์แบบนี้ได้ประโยชน์เยอะด้วย จบเลย เพราะว่ามันก็จบเลยในอันเดียว นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่า บางที่ไปบอกที่สดสดคนนึกภาพไม่ออกเนี่ย คนนึกภาพไม่ออกเนอะพี่ยักษ์ทุกห้องเลย ไปบอกคนรพสตอื่นคนนึกภาพไม่ออก
ร้าน
ทำไงเขาถึงจะนึกภาพออกแบบเนี้ย
ค่ะอันนี้ของในสาค่ะ
สติ๊กเกอร์
สามารถใส่ได้
ตอนแรกว่าจะทำซีทูก็เลย
เพราะว่าห้องนั้นเป็นห้องนวดค่ะเราก็เลยปิดทางนี้ค่ะ
เออ
เขาติดให้ได้
เขาก็
ใช่ค่ะติดพร้อมเลยค่ะ
มี
ไม่มีเลยค่ะ
เขาทำดี
ร้านไหน
ร้าน
ท่านจำได้
ก็แยกบุญโฮม ต้องแย่งชิงก่อน ฟังเขา หมอจะเปิดโรงเรียนสอน372อยู่หอประชุมใหม่ แต่ว่ากำลังไปของบท่าน ผู้ว่าเหมือนเดิม ปีนู้นน่ะจำได้ไหมที่ว่าของงบท่านผู้ว่าที่ว่าไปอบรมอยู่อะไรนะเขาวง
อยู่เขา
เออนั่นแหละทำเหมือนนั่นแหละ แต่ว่าจะปรับปรุงห้องประชุมเพื่อที่จะให้มันอยู่ได้ ไอ้ยูหันเลยจบยูหันเลย
ขอโควต้ารพสตถ่ายโอนไปอบรมด้วยนะคะท่าน
ได้
ขอบคุณค่ะ
มันแล้วอนาคต
ใกล้เกษียณ
เขากำลังจะพัฒนา
เดี๋ยวก็จะเสียแล้วค่ะ
ว่าจะให้150เบิกสปสชได้ด้วย เราอาจจะต้องอบรม 150
แต่ 150เราก็ไม่มีเหมือน
เนี่ยถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปฝาไว้ฝา
อันนี้ห้องแผนไทยเอาแบบน้อยๆค่ะ แต่ว่ามันได้ความรู้ให้ครบนะคะ
ประมาณนี้
หอม เย็นต้นไหนเล่นสติ๊กเกอร์
ห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็น
ห้องนึ่งของห้องนึ่งของ
ห้องอันนี้ห้องล้างเครื่องมือ ก็จะเป็นล้างเครื่องมืออุปกรณ์น้ำล้างเครื่องมือค่ะอาจารย์ก็พูดถึง
หมอนี่มาหาหมอ
ได้ได้
อู้มา
ไม่ถ้าทำถึงขั้นนี้แล้วประเมินอะไรมันก็ผ่านเพราะฉะนั้นว่ามันทำครบแล้วมันทำครบแล้ว
ทีนี้ก็ที่เป็นเชิญอาจารย์ตรงห้อง
ตอนนี้ห้องผ่านแล้วที่จะทำ
นี่ค่ะอาจารย์โรงเรียนทานตะวันตรงนี้เราจะเป็นตรงนี้เวลาให้ศึกษาศึกษา ได้
มันหน่อย
ตอนนี้เรามีงบประมาณที่จะต่อเติมหลังคาตรงนี้ค่ะภายใน2-3 เดือนข้างหน้า
แล้วท่านนายกก็ให้งบทำรั้วครับ
ป้ายกำลังจะทำป้ายค่ะกำลัง
ดีดีดี มันต้องสูงกว่าเดิม
ค่ะใช่สูงกว่าเดิม